Pas de soleil, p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 as de soleil.
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะทุกท่านค่ะ วันนี้ค่ะพบกับยุ้ยนะคะ แล้วก็พาชมบ้าน EP 7 แล้วค่ะ EP 7 นี้นะคะยุ้ยพามาชมบ้านสไตล์โมเดิร์นลอฟค่ะ ซึ่งหลังนี้นะคะเป็นโมเดิร์นลอฟดิบๆ เท่ๆเลยค่ะ สายโมเดิร์นลอฟเนี่ยห้ามพลาดนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ยุ้ยอยู่ที่อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ด้านหลังค่ะที่เห็นนี้นะคะ เป็นสไตล์โมเดิร์นนะคะ 1 ชั้นค่ะจะว่า 1 ชั้นก็ไม่เชิงนะคะ เพราะว่าหลังเนี้ยค่ะก็จะมี double space นะคะ แล้วก็มีชั้นลอย แล้วก็เป็นระเบียงตรงชั้นลอยนะคะ เดี๋ยวเราพาเข้าไปชมในบ้านนะคะ บ้านสไตล์โมเดิร์นลอฟหลังนี้นะคะ ที่อยู่ด้านหลังยุ้ยนะคะ ถ้ามองเผินๆเนี่ยเหมือนจะเป็นบ้าน 2 ชั้นใช่ไหมคะ แต่ไม่ใช่เลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นลอฟ1ชั้นค่ะ ที่จะมีชั้นลอยเพิ่มเข้ามานะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็จะมีการเพิ่ม เป็นตัว double space นะคะเพิ่มให้ตัวภายในบ้านเนี่ยดูกว้างขวางแล้วก็โปร่งโล่งนะคะ เดี๋ยวยุ้ยจะพาเข้าไปดูด้านในเนาะแต่ยุ้ยอธิบายเบื้องต้นก่อนนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะ ตั้งอยู่ตรงเนินเขานะคะ แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดเนี่ยประมาณ 290 ตารางเมตรค่ะ ตั้งอยู่บนพื้นที่ 4 ไร่นะคะ 200 ตารางวาค่ะ EP นี้นะคะ เจ้าของบ้านให้เกียรติได้พาชมบ้านเข้าไปชมด้านในด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพาขึ้นไปพบเจ้าของบ้านด้านบนนะคะ ตามนี้มาเลยค่ะ เรื่องฐานรากของบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นตัวเสาเข็มนะคะ เพื่อใช้ในฐานรากเนาะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นที่ตรงเนินนะคะ การใช้เสาเข็มเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของความแข็งแรงของตัวฐานรากนะคะ แล้วก็จะไม่ได้ทรุดในอนาคตค่ะ ค่ะขึ้นมาถึงตัวบ้านแล้วนะคะ ตรงด้านหน้าของตัวบ้านเนี่ยค่ะ เป็นระเบียงนะคะ ซึ่งตัวระเบียงตรงนี้ค่ะ พื้นเนี่ยเขาจะใช้เป็นพื้นไม้เทียมนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์นะคะ เจ้าของบ้านก็เอาเฟอร์นิเจอร์เข้ามาตกแต่งวางไว้สำหรับนั่งชมวิวนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าด้านบนเนี่ยก็จะมีตัวระเบียงนะคะ อยู่ด้านบน อันนี้ก็เป็นระเบียงไว้ชมวิวเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมด้านในเนาะแต่เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยให้กล้องเนี่ย ถ่ายให้ทุกท่านเนี่ยได้ชมด้านหน้าของตัวบ้าน แล้วก็รู้ว่าจุดที่เฟอร์นิเจอร์ตั้งอยู่ตรงนี้เนี่ย ชมวิวด้านหน้าเนี่ยสวยขนาดไหนนะคะเดี๋ยวมาดูกันเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยจะเป็นวิวภูเขาค่ะ อากาศดีค่ะ ตรงนี้อยู่ตรงหน้าประตูบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในเนาะไปพบกับท่านเจ้าของบ้านนะคะเดี๋ยวตามนี้มาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่นะคะ เจ้าของบ้านตัวจริงค่ะ ทั้งสองท่านนะคะ
ครับ
คุณพี่อาร์มแล้วก็คุณพี่
ครับ
ออโต้
ออโต้นะคะ วันนี้ขออนุญาต
ได้เลยครับ
เยี่ยมชมบ้านนะคะ พาทุกท่านเนี่ยเข้ามาชมบ้านสไตล์โมเดิร์นลอฟนะคะ
ครับ
ได้เลยครับ
หลังนี้เพราะว่าหลังนี้เนี่ยค่อนข้างมี request เข้ามาขอดูภายในบ้านขอชมตัวบ้านนะคะยังไงก็เดี๋ยววันนี้รบกวนทั้งสองท่านนะคะ พายุ้ยชมภายในบ้าน
ได้ครับ
ได้ครับยินดี
เนาะ
ได้เลยครับ
ครับผม
มุมนี้นะคะมุมแรกนี้ก็คือจะเป็นมุมรับแขกหรือว่ามุม
เออ
relax ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเดี๋ยวรอเฟอร์นิเจอร์เข้ามาครับเพราะว่าเฟอร์นิเจอร์ยังไม่เข้าเพราะว่าผมรอ
อ๋อ
sideboard กับโซฟาอยู่
อ๋อ
ซึ่งกำลังสั่งทำอยู่ครับ
ครับ
ค่ะค่ะตรงนี้นะคะตรงพื้นที่ตรงรับแขกตรงนี้นะคะก็จะถ้ามองไปเนี่ยคือจะโอ่โถงมากนะคะด้วยความที่จะเป็นฝ้า double space นะคะ
ครับ
ก็จะดูโอ่โถงและด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัว กระจกนะคะทั้งด้านบนและด้านล่างนะคะ
ครับก็คือ
ม่านที่เป็น
ดึงได้ครับมันจะดึงสามารถที่จะดึงม่าน
ชักรอกขึ้นลง
ดึงช่วยดึงเนี่ย
อ่า
อยากลอง <laughs> ก็ดึงมาอ๋อเพื่อจะได้รับ
แดดเต็ม
แดดเต็มๆนะคะในส่วนในห้องนี้เนาะแล้วก็ด้านล่างนี้นะคะก็จะเป็นตัว
ได้ครับ
บานเฟียม
ก็บัตร
ใช่ครับเปลี่ยน
บานเฟียมนะคะเปิดขออนุญาตเปิด
อ่า
ค่ะ โอ้ ทำให้เรามีสเปซตรงนี้เพิ่มขึ้นเลยนะคะ
เปิดได้ทั้งสองด้าน
เปิดทั้งสองด้านเลยนะคะ
แล้วก็ความพิเศษคือ เวลาถ้าเกิดสมมติว่าเวลาค่ำๆนะครับ
ค่ะ
มียุงมีอะไรเงี้ยเราก็ติดมุ้งจีบเพิ่มขึ้น
อ๋อเราเห็นนี้สิ
ให้มันเนี่ยครับ ติดมุ้งจีบเพิ่มขึ้นให้มัน กันยุงกันแมลง กินเข้ามาหน่อยเนี่ยครับ
อืมนี่คือทุกท่านที่ดูอยู่เนี่ยถ้าชอบสไตล์แบบเปิดบานเฟี้ยมอย่างนี้แล้วก็กลัวยุงนะคะก็มีมุ้งจีบเข้ามาติดแบบนี้เก๋ไปอีกแบบหนึ่งค่ะสวยเลยนะคะค่ะแล้วก็ตัวพื้นนะคะเราจะเป็นพื้นไวนิลค่ะลายไม้เพราะเหยียบให้ความสัมผัสแบบรู้สึกเหมือนไม้จริงๆเลยนะคะแล้วก็สีก็สวยด้วยนะคะ คือถ้าภายนอกบ้านหลังนี้เนี่ยจะออกเป็นตัวเป็นสไตล์ loft ดิบๆเท่ๆแบบปูนเปลือยเลยเนาะแต่เข้ามาด้านในเนี่ยค่ะก็จะเป็นตัว
ใช่ครับ อารมณ์แบบไม้ๆหน่อยให้ความอบอุ่นหน่อย
ผนัง อารมณ์มา อบอุ่นใช่ค่ะด้วยผนังสีขาวนะคะแล้วก็ตัวไม้เนาะที่จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้อย่างเก้าอี้
ครับ ครับ
อย่างตัวบันได หรือว่าต้นไม้ต่างๆที่เพิ่มความอบอุ่นเข้ามาเนาะในโซนนี้ค่ะ
ครับ
โซนนั่งเล่นห้องรับแขกด้านหน้านะคะ ก็โซนนี้ก็จะเป็นโซน pantry นะคะที่มีความเท่
ใช่ครับ
อีกมุมหนึ่งเพราะว่าจะมีสีดำเข้ามาช่วยตัดในตัวดีไซน์ของบ้านนะคะ มุมนี้ก็คุณอาร์มกับคุณออโต้ ใช้มุมนี้ทำอะไรบ้างคะแบบทำอาหารหรือ
ตรงนี้คือเราจะแยกครัวครับจะมีครัวไทยอยู่ข้างนอกแล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็นครัวฝรั่งเพราะว่าจะเป็นพวก
ค่ะ ค่ะ
เราจะทำอาหารเบาๆข้างใน แล้วก็ตรงเนี้ยเราก็จะมี island อันหนึ่งไว้
ค่ะ
แต่งบ้านให้มันดูแบบ คือมันดูไม่จืดเพราะว่าทุกอย่างเป็นไม้หมดครับ
อ๋อ
ก็เลย
เราก็ค่ะ
อยากให้มีอะไรที่แบบเป็นสีขาวสีดำอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ต้องขอบคุณ
ใช้เวลาอยู่ในบ้าน
Focus House ด้วยเพราะว่าเขาตอบโจทย์ได้ดีมากครับเราอยากจะบอกเขาทาง Focus House ว่าเราอยากจะเปลี่ยนแบบแบบนี้เขาก็เปลี่ยนให้เราได้โดยที่แบบว่ามันออกมาโดนใจของคนอยู่
โอ้
ผมก็เลยรู้สึกว่าปลื้มกับ Focus House มาก
โอ้โหขอบคุณค่ะขอเป็น
ครับ
ครับ
ตัวแทนขอบคุณคุณพี่ออโต้แล้วก็คุณพี่อาร์มด้วยนะคะป่านเดี๋ยวเราไปชมในโซนต่อไปนะคะ ตรงนี้ก็เป็นมุมไฮไลท์ของตัวบ้านนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ อันนี้ให้คุณพี่ออโต้ พาขึ้นไปด้านบนค่ะ ขึ้นมาถึงด้านบนแล้วค่ะ ด้านบน space ตรงนี้ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ มุมนี้ค่ะทางพี่อาร์มกับพี่ออโต้เนี่ย จัดไว้สำหรับ
พักผ่อน
พักผ่อนนะคะ
ครับ แล้วก็อาจจะเกิดว่ามีแขกที่เรามากันเยอะๆก็อาจจะมานอนกันข้างบนเพราะว่าตรงนี้วิวค่อนข้างสวย
ถ้ามองมานี่คือสวยมากเลยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาต ไปเลย แล้วก็ออกมาก็จะเป็นตัว ระเบียง ออกมาข้างนอกลมเย็นมากเลยค่ะ <laughs> ตรงนี้คืออากาศดีมากเลยค่ะ แล้วก็เห็นวิวอยู่ด้านล่างแล้วว่าวิวสวยแล้ว ขึ้นมาด้านบนวิวสวยยิ่งกว่าค่ะ
ใช่
แล้วก็เห็นภูเขาได้แบบเหมือนภูเขามันอยู่ข้างหน้าแบบใกล้ๆนะคะ แบบ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ขออนุญาตชม ตัว ห้องนอนได้ไหมคะ
ได้ครับ
ได้ครับก็คือ
ได้ค่ะแล้วก็เดี๋ยว
นี่จะเป็นทางเชื่อม
ทางเชื่อมคือตรงนี้เนี่ยจะมีเป็นคือเขาจะปิดเป็นโซนส่วนตัวเนาะแยกส่วนตัว
ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็ยุ้ยสังเกตว่าจะมีตัวบ้านเนี่ยคือจะแยกเป็นสองฝั่ง
ใช่ครับ
มีซ้ายกับขวานะคะคือฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานี่คือเป็นตัว ห้องนอนใช่ไหมคะโซนห้องนอน
ห้องนอน
ประตู อันนี้เราซ่อนรางใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตัว ตรงนั้นก็คือเป็นตัวบานเลื่อนนะคะแล้วก็เป็นทำช่องแบบซ่อนรางบานไว้นะคะแล้วก็ มีซ่อนรางด้านบนด้วยนะคะเป็น เข้ามาด้านในเปิดขออนุญาตเปิดไฟ
นะครับก็จะเป็นห้องน้ำ
เดินมาก็เป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำนี้ก็เป็นประตูบาน เลื่อนเหมือนกันนะคะ ห้องนี้ จะเหมือนแบบดีไซน์แบบเหมือนเป็นผนังหินแต่จริงๆคือเป็นกระเบื้องนะคะ
ใช่ครับ
ลายหิน สีเทา อันนี้ใช้ มันเป็นกระเบื้องผิวแบบหน้าหยาบนะคะแล้วก็ใช้ทั้งตัวพื้นแล้วก็ตัวผนังเนี่ยคือใช้กระเบื้องตัวเดียวกันเลยนะคะก็จะมีแยกโซนแห้งเปียกนะคะเป็นห้องอะไรนะคะ
เป็นห้องเก็บของครับแต่ว่าข้างในจะรกมากเปิดให้ดูนิดนึงได้ครับ <laughs> เพราะว่า
แง้มแง้ม โอเคค่ะ
เรายังไม่ได้จัดบ้านเลยครับเรายังไม่ unpack ของออกมาจากกล่องเลยมันก็จะค่อนข้างจะเยอะครับเก็บในห้องนี้กับตู้ไฟอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ โอเคเอามาเก็บในนี้ค่ะเดี๋ยวนี้เป็นห้องเก็บของค่ะอ๋อพวกแบบตู้ control ก็จะอยู่ด้านในห้องนี้นะคะแล้วก็ฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะคะเป็นห้อง
ก็จะเป็น ห้องนอนของ น้องสาว
นอนน้องสาว
ซึ่งน้องสาวเขา request คืออยากได้ที่เป็น loft ดิบๆแล้วคุณเก่าก็ตอบโจทย์แบบอย่างที่เห็นครับ
ดิบๆค่ะ ก็เข้ามาห้องนี้นะคะก็จะแตกต่างจากด้านนอกจริงคือห้องนี้คือเป็นปูนเปลือยอะค่ะ ตั้งแต่พื้นจนถึงตัวผนังรอบด้านเลยนะคะ ให้ความดิบเท่มากเลยค่ะห้องนี้แล้วก็ห้องนี้นะคะก็เจอระเบียงด้านหน้าบ้านนะคะที่จะมองเห็นวิวด้านหน้าค่ะก็คือบ้านหลังเนี้ยทุกห้องเนี่ยก็คือจะ ทุกห้องนี้ก็จะมองเห็นวิว หน้าบ้านนะคะที่ต้องการให้ดีไซน์ออกมาประมาณนี้ค่ะ ห้อง
ห้องพระ
เป็นห้องพระค่ะ ห้องพระนี่ก็จะเป็นตัวเป็นประตูบานเลื่อนเหมือนกันนะคะแต่เป็น เดี๋ยวให้พี่อาร์มเปิดให้ดูนะคะ โอ้เป็นบานเลื่อน เลื่อนได้สุด3พับเลยนะคะ
ใช่ครับสามครับ
แล้วก็เป็นบานสลักมันเหมือนเปิดได้สองฝั่งนะคะ
ก็ Focus House อีกแล้วครับ
Focus House ค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ ไปเป็น
ต่อไปเป็นห้องนอนครับ เป็นห้องนอนของคุณแม่ครับ ก็ซึ่ง <coughs> มันก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่ง
อืม
เป็นตัวนี้ก็การดีไซน์ก็มันก็คือจะกลมกลืนไปกับบ้าน ตัวพื้นก็จะเป็นลามิเนตเนาะเป็นไม้อะครับ <coughs> แต่ว่าทางห้องนอนเมื่อกี้เนี่ยเป็นห้องนอนที่เป็น
ค่ะ ค่ะ เป็
loft ดิบไปเลย
น loft ดิบไปเลยค่ะนี่ก็แยกแล้วก็ขออนุญาตนะคะ
ครับ
เหมือนกันค่ะตรงนี้เปิดออกมาก็จะเจอ เป็นระเบียงนะคะที่จะออกไปด้านนอกแต่เนี่ยมุมนี้ก็จะมีต้นไม้ เป็นมุมเขียวเขียว
ไว้บังแดด
ไว้บังแดดนะคะแล้วก็ ถัดไปเดี๋ยวพาไปชมห้องน้ำค่ะห้องน้ำคุณแม่นะคะก็จะเป็นประตู บานเลื่อนนะคะแล้วก็ห้องเนี้ยที่ค่อนข้างกว้างเพราะว่าเราดีไซน์ให้เผื่อในอนาคตแบบผู้สูงอายุนะคะได้สำหรับเข้ามาใช้เนาะเผื่อแบบอนาคตเนี่ยอาจจะต้องใช้รถเข็นวีลแชร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ซึ่งก็ดีไซน์มาให้กว้างขวางแบบนี้นะคะ ออกมาจากโซนห้องนอนนะคะแล้วก็เดี๋ยวขอชมตัวครัวไทยด้วยนะคะเพราะว่ามีแผนที่เสร็จแล้วเนี่ยก็เราก็ได้ยินว่ามีครัวไทยเดี๋ยวเราขอเข้าไปชมครัวไทยนิดนึงนะคะ
คือที่บ้านทำอาหารกันนะครับ แล้วก็อย่างที่ทราบๆกันว่าครัวไทยเนี่ยจะเป็นพวกต้มผัดแกงทอดคือกลิ่นมันจะค่อนข้างแรง
อ่าฮะ
ว่า
ทีเนี้ย
ค่ะ
ด้วยนิสัยคนไทยอะครับ
อ่าฮะ
ใช่ครับ
เราจะชอบผัดชอบแกง
ทำอาหาร
เราก็
ใช่
เลยต้องเพิ่มส่วนนี้ขึ้นมา
เพิ่มครัวไทยเข้ามา
ต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยเลยพี่ตา
<laughs> ก็ยังคงสไตล์ loft ก็คือตัวเคาน์เตอร์เป็นเคาน์เตอร์ปูนนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
ตัวเคาน์เตอร์ปูนถัดจากครัวไทยนะคะก็จะเป็นโซนซักรีดเนาะซึ่งโซนซักรีดเนี่ยค่ะก็จริงๆอยากให้ทุกท่านเนี่ยเข้าเห็น detail ตัวผนังกับตัวประตูเหล็กด้านหลังนะคะที่เราได้ดีไซน์เพิ่มเข้ามานะคะด้วยความที่ตรงนี้เนี่ยผนังตรงนี้เราดีไซน์ให้เป็นบล็อกช่องลมนะคะ
ใช่ครับ ใช่
ก็ออกมาเป็นโซนนี้นะคะ
ใช่
แล้วก็สวยงาม ค่ะตะกี้นะคะเราพาชมบ้าน ทั่วตัวบ้านแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวเนี่ย ขอพาพี่ออโต้กับพี่อาร์มเนี่ย
ครับ
เข้ามานั่งคุย เกี่ยวกับตัวบ้านนะคะเพื่อทั้งสองคนนะคะ มีส่วนในการช่วยกันดีไซน์ ในการเลือกเฟอร์นิเจอร์ ค่อนข้างเยอะไหมคะ
ค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับเพราะว่าเราจะมามองดูว่า
ค่ะ
เวลาเราเลือกเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเราก็ต้องดูด้วยว่าลักษณะของเฟอร์นิเจอร์เนี่ย แล้วเราเลี้ยงสุนัขเนี่ย
ค่ะ
ขนจะติดไหม เขาจะไปแทะขาโซฟาหรือเปล่าหรือว่ารอยเล็บเขามันจะไปข่วนโซฟาอะไรไหมอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ต้องเลือกให้มัน balance ที่สุดอะครับ
ทีนี้เนี่ยยุ้ยสอบถามเพิ่มเติมค่ะ ทางพี่อาร์มกับพี่ออโต้เนี่ยค่ะรู้จัก Focus House จากช่องทางไหนอะคะ
ผมหาใน Facebook ครับ
อ๋อใน Facebook นะ
ตอนแรกก็คือว่าที่ลำปางมีบริษัทไหนที่
ค่ะ
ทำบ้าน เราก็บอกว่าผมก็เข้าไปดูว่าทำแล้วโดนใจเราบ้าง
ค่ะ
ก็ เลือกมาทั้งหมด น่าจะประมาณ
สี่เจ้า
สี่เจ้าครับ
ครับ
แล้วก็ไปคุยทั้งหมด
อ๋อเข้าไปคุยทุกบริษัทเลย <laughs>
สอบสัมภาษณ์ ในแต่ละเจ้าเนี่ยบางทีเรา ยื่นแบบไปเขาก็จะ ดูแบบเอ๊ะมัน เขาเหมือนจะทำไม่ได้อะครับ
อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ยจนสรุปสุดท้ายมาเจอ Focus House แล้ว Focus House ก็แบบ ค่อนข้างตอบโจทย์อะคือเหมือนกับว่าเขา get เขาเข้าใจในสิ่งที่เราขอเขาเข้าใจในสิ่งที่เราอยากได้ในสิ่งที่เราจะสร้างเนี่ยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
Focus House ก็เลย สอบสัมภาษณ์ผ่านเข้ารอบ
ครับ
<laughs> อ๋อเข้ารอบ
ได้มงกุฎได้มงกุฎครับ
คลิปนี้ค่ะเป็น EP 7 แล้วนะคะ ก็เป็น EP แรกนะคะที่ on air ในปี 2564 นี้นะคะEP นี้นะคะยุ้ยต้องขอบคุณนะคะ
ครับ
พี่ออโต้แล้วก็พี่อาร์มนะคะทั้งสองท่านที่เปิดบ้านให้เราได้มาชมความสวยงามของบ้านสไตล์
ครับ
loft หลังนี้ในวันนี้นะคะ ก็ขอบพระคุณทั้งสองท่านมากๆเลยค่ะที่ให้โอกาส Focus House นะคะได้สร้างบ้านหลังนี้นะคะ ซึ่งเป็นบ้านที่สวยและดูอบอุ่นมากจริงๆเลยค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่อยากสร้างบ้านกับ Focus House นะคะก็ติดต่อได้ทาง Facebook นะคะรับสร้างบ้านลำปาง by Focus House ค่ะ แล้วก็ฝากนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งให้กับช่อง Focus House Channel ด้วยนะคะ ก็จะทำ EP คลิปดีๆนะคะ ให้กับทุกท่านได้ชมกันในอนาคตต่อไปเรื่อยๆนะคะสำหรับ EP นี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ